สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเนาะ มื้อนี้เนาะ สาวอีสานสิพาไปเก็บบักเขือค่ะ เฮาไปเบิ่งบักเขือกันเนาะค่ะ ว่ามันหน่วยดกปานใดเนาะ มีอิหยังแหน่ในสวนครัว ไปเบิ่งกันนะ ปะ ครั้งแรกเลยค่ะ ปะ ไปกันเลยค่ะ บักเขือค่ะ บักเขือ บักเขือ บักเขือขาว บักเขือขาวกำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วยอยู่เด้อค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วย เนาะ ต้นพุ่มเตี้ยๆ ค่ะ กำลังเป็นหน่วย เห็นหน่วยบ่ค่ะ เอา นี่อีกพุ่มหนึ่งค่ะ บักเขือ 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 ปลูกได้ประมาณเดือนปลาย กำลังเป็นหน่วย เห็นหน่วยบ่ค่ะ กำลังสิเป็นหน่วย ดอกกำลังออก อันนี้บักเขือยาวค่ะ บักเขือยาว บักเขือยาว ยาวแล้ว ยาวแล้ว เป็นนำเขาอยู่หน่วยเดียวนี่แหละ เป็นหน่วยเดียวเนี่ยค่ะ ต้นนี้ หน่วยเดียว หน่วยเดียว หน่วยเดียวยาวๆ พุ้นมันหลบ หลบมาออกทางนี้ เนี่ยค่ะ มื้อนี้ก็สิจัดการมันแล้วเนาะ จัดการเลยค่ะ ต้นแรกในชีวิตบักเขือยาวค่ะ ปลูก ก็สิตัดมันแล้วค่ะ บัดนี้เนาะ เนี่ยค่ะ หน่วยบักเขือ บักเขือยาว ก็สิตัดแล้วเด้อ บัดนี้มันสิแก่แหม ต้นนี้มีอยู่หน่วยหนึ่งเนี่ยค่ะ ต้นแรกในชีวิต ปลูกเอง <laughs> โอ้ย ดู เนาะค่ะเนาะ กำลังพอดีค่ะ บ่แก่ บ่แก่ บ่อ่อน กำลังดี เนาะ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ บักเขือยาวคือกัน แต่มันเป็นยาวแหล่เด้ต้นนี้ มึงดู เปิดมึงดู นี่ พ้อหน่วยมันแล้วค่ะ เอ้า หน่วยต้นนี้คือมางอมางองจั่งซี้เนาะ บัดนี้เนาะ มึงดูค่ะนี่ เนาะ หน่วยงอค่ะ หน่วยบ่งาม เนาะ ต้องบำรุงใหม่ เดี๋ยวสิตัดมันแล้วค่ะมื้อนี้ ก็สิตัดแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ หน่วยบักเขือ เห็นหน่วยบักเขือบ่ค่ะ หน่วยนี้คืองอๆ จั่งซี้เนาะ บัดนี้เนาะ มีหน่วยเดียว ต้นละหน่วย ต้นแรกในชีวิตอีกแล้วค่ะ มะเขือแหล่ยาว แต่ว่าหน่วยนี้งอแหม บ่ค่อยงามค่ะ อันนี้ปลูกธรรมชาติเลย บ่แม่นเกษตรกรปลูกบ่ได้เด้นี่ <laughs> เฮาบ่แม่นเกษตรกรเนาะ เฮามือสมัครเล่นเนาะค่ะเนาะ มึงดู เนี่ยค่ะ ผลผลิตมื้อนี้ เนี่ยค่ะ ผลผลิต <laughs> ก็สิได้ซุปหนึ่งอยู่ดอกเนาะ เนี่ยค่ะ มะเขือสองหน่วย บักพริกหนึ่งหน่วย มือสมัครเล่นค่ะ มือสมัครเล่นเนาะ เบิ่งดู โอ้ย ต้นแรกในชีวิต เบิ่งเด้อค่ะ <laughs> เอ้า แล้วอันนั้นตัวอะไรคะน่ะ อุ้ย ตัวอะไรอะ แมว แมวน้อย นากน้อย นากน้อยจ๋า มาช่วยแม่เหรอ เนี่ยค่ะ มะเขือ ต้นแรกในชีวิต กับบักพริก ได้ซุปหนึ่งอยู่ดอกค่ะเนาะ ซุปหนึ่งเอาละแม่ มือสมัครเล่น <laughs> พริก พริกค่ะ พริกค่ะ แล้วก็มะเขือ เขือ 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 เบิ่งดูค่ะ ลูกแรกในชีวิต หน่วยแรกในชีวิตเด้อค่ะเนี่ย เบิ่งดูค่ะ ยาวอาดลาดเลย อุ้ย อันนี้คือผลผลิตเด้อค่ะ แล้วก็อีกหนึ่ง งองแงง ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ บักเขืองอค่ะ บักเขืองอ เบิ่งดู ครั้งแรกในชีวิตค่ะ เบิ่งดู ปลูกบักเขือได้จั่งซี้ล่ะค่ะนี่ เก็บมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอามาซุปแล้วบัดนี้ค่ะ ซุปบักเขือค่ะ ซุปบักเขือ